Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ วันนี้นะลูกนะเดี๋ยวครูจะพาหนูไปทำแบบฝึกหัดในเรื่องของการแต่งประโยคจากภาพนั่นเองนะคะ เมื่อหนูพร้อมแล้วนะลูกนะให้หนูเตรียมใบกิจกรรมของหนูใบนี้เลยนะคะ เตรียมขึ้นมาเลยนะลูกนะ พอหนูเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับครูกันเลยค่ะ ต่อไปนะลูกนะก็เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของการแต่งประโยคจากภาพค่ะคำชี้แจงเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าให้นักเรียนทำเครื่องหมายเช็คถูกที่ตรงกับภาพ และแต่งประโยคให้เข้ากับภาพนะคะ ให้หนูเนี่ยทำเครื่องหมายเช็คถูกด้านหลังข้อความที่ตรงกับรูปภาพนะคะ ข้อความไหนที่ไม่ตรงเราก็ไม่ต้องเช็คนะคะ มาดูกันค่ะว่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าเด็กหญิงมองออกนอกหน้าต่าง อ่าเขาบอกว่าเด็กหญิงมองออกนอกหน้าต่าง เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังมองออกนอกหน้าต่างไหมลูก มองออกนอกหน้าต่างเราก็เช็คเครื่องหมายไว้เลยนะคะ ต่อไป ข้อที่สองเขาบอกว่าแมวเดินมากับหมาน้อย แมวเดินมากับหมาน้อย มีแมวไหมลูก มีแมวไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ หนูก็ไม่ต้องเช็คเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไปข้อที่สามเขาบอกว่าแม่นกให้อาหารลูกนก แม่นกให้อาหารลูกนก หนูดูสิคะว่าแม่นกกำลังให้อาหารลูกนกอยู่หรือเปล่าคะ ให้อาหารอยู่เราก็ทำเครื่องหมายเช็คถูก แล้วก็ข้อที่สี่นี้หนูก็แต่งประโยคเลยนะคะ หนูดูภาพนี้แล้วหนูจะแต่งประโยคว่าอะไรนะคะ หนูก็แต่งลงไปในนี้เลย โดยที่ไม่ซ้ำกับของครูนะลูกนะ ตัวอย่างเช่นครูจะบอกว่าลูกนกมีสี่ตัว ครูก็จะเขียนตรงนี้ค่ะ แบบนี้นั่นเองนะคะ หนูแต่งประโยคห้ามซ้ำกับของครูนะคะ ทั้งสี่ข้อนี้เลย หนูดูภาพหนูสามารถแต่งได้ตามจินตนาการของหนูเลยนะคะ สู้ๆนะลูกนะ พอหนูแต่งประโยคเรียบร้อยแล้ว ระบายสีสวยงามแล้วนะคะ หนูอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะลูก เวลาหนูเขียนชื่อนะคะ หนูดูการเว้นช่องไฟให้ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้าชื่อเด็กหญิงเด็กชาย กับชื่อแล้วก็นามสกุล โดยเฉพาะนามสกุลกับชื่อนะคะ หนูต้องเว้นช่องไฟให้ถูกต้องนะลูกนะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ สู้ๆนะลูกนะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแบบฝึกหัดในเรื่องของการแต่งประโยคจากภาพ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ครูเชื่อว่านักเรียนครูทุกคนเนี่ยทำได้ทุกคนแล้วก็ตั้งใจทำใช่ไหมลูก หนูอย่าลืมนะคะ พอหนูทำแบบฝึกหัดกับครู ทุกครั้งหนูต้องกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องเลยนะคะ สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะลูก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย